เราจะไม่ได้พาคนมาแต่งตัวหรือจับคนมาแต่งตัว เพื่อที่จะ complement เสื้อผ้าให้ให้เสื้อผ้าเนี่ยดูโดดเด่นขึ้น แต่เราอ่ะให้คนมาแต่งตัวนะคะ เพื่อเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาทำให้คนโดดเด่นขึ้น Image Consultant เนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่ามันเป็นอาชีพเพียงแค่สอนคนแต่งตัวเนาะซึ่งจริงอ่ะมันไม่ใช่ Image Consultant หรือที่ปรึกษาภาพลักษณ์อ่ะไม่ใช่อาชีพที่พาคนมาสวย พาคนมาหล่อ หรือว่าพาคนไปช้อปปิ้งแค่นั้นจบ แล้วก็ไม่ใช่อาชีพที่สอนคนแต่งตัวด้วย อันเนี้ยมันเป็น mindset ที่เข้าใจผิดล้วนๆเลยอะ Image Consultant เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้อง certify มา การที่จะเป็นที่ปรึกษาอะไรสักอย่างอะก็ต้อง certify มาอยู่แล้ว มันจะมโนขึ้นมาอุปโลกตัวเองตั้งตัวขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาภาพลักษณ์โดยไม่มีที่มาที่ไปอ่ะมันคงจะไม่ใช่ จะเป็นที่ปรึกษาอะไรอ่ะก็ต้องเรียนมาทั้งนั้น ถ้าไม่ได้เรียนมาหรือว่าไม่ได้ certify มาเลยอ่ะเรากำลังมโนตัวเองขึ้นมาจากการเรียนออนไลน์ แล้วก็ เข้าใจว่าเราอ่ะเข้าใจแล้ว แล้วก็ไปส่งผ่านความรู้ผิดๆเนี้ยถ้าเราจะตั้งตัวขึ้นมาเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะโดยเฉพาะเป็นที่ปรึกษาไป certify เถอะ เพราะของพวกเนี้ยเราอ่ะไม่ได้หลอกคนอื่น แล้วที่สำคัญน่ะถึงแม้เราหลอกคนอื่นได้อ่ะแต่เรากำลังหลอกตัวเองอยู่ แล้วหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาที่ปรึกษาอยู่อะค่ะโดยเฉพาะที่ปรึกษาภาพลักษณ์อะสิ่งที่เราควรจะต้องดูนะว่าอันไหนเป็นของแท้ ดูว่าเขาอะจบมาจากที่ไหน เขา certify มาจากที่ไหน อันที่สองเลยคือ ดูว่าเขาอะให้คำปรึกษาใครบ้าง เขาโค้ชใครบ้าง มีใครเป็นลูกค้าเขาบ้าง ลูกค้าที่เป็น mass ทั่วไป ลูกค้า corporate หรือว่าลูกค้ารายบุคคล หรือว่าลูกค้าที่เป็นราย product ต่างๆ สิ่งที่สำคัญเลยค่ะ ที่ปรึกษาภาพลักษณ์อะทำอะไรบ้างดีกว่า เพราะหลายคนเข้าใจว่าเออเนี่ยก็พาคนไปช้อปปิ้งจบ หรือว่าเป็นงานแค่แฟชั่นจบ หรือเป็นงานแค่พาคนมาแต่งตัวจบ no ที่ปรึกษาภาพลักษณ์ไม่ได้เป็นงานเพียงแค่แฟชั่น ไม่ได้พาไปช้อปปิ้งจบ อันนี้เป็น subset มากเลย สิ่งที่สำคัญของที่ปรึกษาภาพลักษณ์อ่ะมันมาจาก mind กายของเรากับจิตของเราเนี่ยสำคัญมาก คนที่เป็นที่ปรึกษาภาพลักษณ์อะค่ะคือร่มใบใหญ่อะภายใต้เนี้ยมีทั้งเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของภาษากาย เรื่องของการพูดนะ การ present นะ การมองจังหวะต่างๆ เรื่องของสี เรื่องของสไตล์ เรื่องของ men styling การแต่งกายผู้ชายเนาะ เรื่องของ dress code เรื่องของเครื่องประดับ เรื่องของลายผ้า เนื้อผ้า เรื่องของแว่นตา เรื่องของรูปหน้า เรื่องของ skin เรื่องของผิว เยอะแยะไปหมดเลยอะ่ะ มันคือ appearance คือสิ่งที่เราปรากฏกายออกไปให้โลกใบนี้เห็นน่ะ ที่ปรึกษาภาพลักษณ์คือภาพรวมของ appearance ของมนุษย์เลย คือภาพรวมของการปรากฏกายของมนุษย์เนี่ยออกไปให้ชาวโลกได้เห็นว่าฉันคือใครอ่ะ ที่ปรึกษาภาพลักษณ์เราเรียนทั้งกายและใจนะคะ ทั้ง mindset ทั้ง inner และ outer เรามีแม้กระทั่งว่าโลกใบนี้มองเรายังไงอะแล้วเราเข้าใจว่าโลกใบนี้มองเรายังไง เราเห็นคนต่างๆอ่ะเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วเราแสดงออกมายังไง วันนี้เราจะเห็นว่าหลายๆคนอ่ะเขาออกมายังไงอ่ะเป็นเพราะว่าเขามีความเชื่อแบบนั้นแหละ ถ้าเขาเชื่อว่าเขาคือ someone อ่ะเขาก็จะออกมาแบบ someone ถ้าเขาเชื่อว่าเขาเป็น someone special เขาก็จะออกมาแบบ someone special และแน่นอนอ่ะถ้าเขาเห็นว่าเขาเป็น nobody อ่ะเขาก็จะออกมาแบบ nobody การที่มนุษย์อะค่ะ appear ออกมาคือปรากฏกายให้ชาวโลกเห็นในรูปลักษณ์ไหนก็ตามนะคะ มันมาจากความเชื่อและ mindset ของคนคนนั้นว่าเขามีความเชื่อยังไง เขามี mindset ยังไงบ้าง เขาก็จะออกมาแบบนั้นแหละ Image consultant สิ่งที่เรียนลึกมากไปกว่านั้นนะคะ คือเรื่องของ self esteem การที่จะทำให้คนเนี่ยเขาเคารพนับถือในตัวเอง หรือว่าตกหลุมรักในตัวเองอะทำยังไงบ้าง ต้องเรียนยังไงบ้าง ต้องตกตะกอนกับตัวเองยังไงบ้าง หรือว่าต้องรักตัวเองมากขนาดไหนบ้าง Image Consultant ยังเรียนลึกมากไปกว่านี้อีกนะคะ นอกจากเนื้อผ้าลายผ้า ยังเรียนมาจนถึงลายเส้น เรียนมาจนถึง anatomy ว่า anatomy ของเราเป็นยังไง ลายเส้นของเราเป็นยังไงนะ หรือว่าโครงสร้างของร่างกายของเราเป็นยังไงอ่ะ เพื่อที่เราจะออกมาเป็นคนคนหนึ่งที่น่าประทับใจอ่ะ คือเรียกว่าเวลาเรียนเนี่ย เรียนกันเป็นปริญญาหนาเป็นแฟ้มเลยอ่ะ แล้วศัพท์เนี่ยเป็นศัพท์ international นะ ที่คนน่ะรู้จักแล้วก็ใช้กันทุกประเทศในโลกนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นยังเรียนเรื่องของ first impression ทำให้คนน่ะเห็นได้ว่าฉันสามารถสร้างความประทับใจได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเจ็ดวินาทีแรกเลยอ่ะศูนย์ถึงห้าวินาทีแรกเลยอ่ะ มันทำให้การออกไปในแต่ละวันแต่ละวันของเราอ่ะเป็นการสร้างโอกาส ถ้าวันนี้เราไม่เข้าใจว่าความประทับใจในครั้งแรกมันสร้างได้อ่ะ การที่เราออกไปในแต่ละวันแต่ละวันของเรา เรากำลังปิดโอกาสของเราอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจว่าความประทับใจในครั้งแรกของเราอ่ะเราสร้างได้ เราจะออกไปทุกวันทุกวันอ่ะโดยการเปิดโอกาสให้กับตัวเราเองจริงๆ แล้วนอกเหนือจากนั้นน่ะ Image Consultant นะคะยังต้องเข้าใจอีกด้วยว่าเราอ่ะตกตะกอนกับตัวเองยังไงอ่ะเรามองเห็นตัวเองยังไง เราออกไปเป็นแบบนั้น เราตกตะกอนกับตัวเองยังไง เราก็จะปฏิบัติกับคนอื่นอย่างนั้น เราเข้าใจ self worth ของเรานะคะ คือการให้ค่าของตัวเอง หรือการเห็นว่าตัวเรามีค่ายังไงอ่ะ ถ้าเรามองเห็นว่าตัวเรามีคุณค่ายังไง และให้ค่าของตัวเองยังไงอ่ะเนี่ยแหละคือ subset ของ Image Consultant นอกเหนือจากนั้นเลยค่ะ เรายังเรียนเรื่องของ Style เรื่องของ Style Analysis เราจะรู้เลยว่าเราวิเคราะห์สไตล์ของแต่ละคนได้ เราย้อนไปแทบจะเห็นอดีตปัจจุบันอนาคตของแต่ละคนได้เลย สิ่งนี้มันลึกมากมันกว้างมาก มันยิ่งกว่าหมอดูซะอีกนะ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ Image Consultant นะคะ มันเหมือนหรือมันต่างยังไงกับเรื่องราวของแฟชั่นนะ คือเราจำเป็นจะต้องเข้าใจแฟชั่นอยู่ดีนะคะ แต่ในแนวของ Image Consultant น่ะ เราจะไม่ได้พาคนมาแต่งตัวหรือจับคนมาแต่งตัว เพื่อที่จะ complement เสื้อผ้าให้ให้เสื้อผ้าเนี่ยดูโดดเด่นขึ้น แต่เราอ่ะให้คนมาแต่งตัวนะคะ เพื่อเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาทำให้คนน่ะโดดเด่นขึ้น มาเสริมให้เราอ่ะชัดเจนกับเป้าหมายของเรา มาเสริมให้เราอ่ะชัดเจนกับชีวิตของเรา แล้วเอาเสื้อผ้าเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนเสริมนะ ให้เราอ่ะไปถึงเป้าหมายของเราได้ง่ายขึ้น เป้าหมายของเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ในขณะเดียวกันมันสำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วเร็วขึ้น เพียงแค่เราเข้าใจเรื่องของการแต่งตัว เข้าใจทฤษฎีของสี ภายใต้ Image Consultant เนี่ยเราได้เรียนเรื่องของทฤษฎีสีนะ เราจะรู้เลยว่าตั้งแต่ background ของสี ประวัติของสี ต้นกำเนิดสี หรือแม้กระทั่งวงล้อที่เป็นแม่สีต่างๆ เป็น Color Wheel ต่างๆ เนี่ย การผสมสีต่างๆ รวมไปจนกระทั่งถึงวิธีการทำ Color Analysis หรือการวิเคราะห์สี ก็วิเคราะห์ให้เราอะเห็นได้ชัดเจนว่าสีที่มันเปลี่ยนชีวิตของเราเลยมันคือสีอะไร เราจะดึงและใช้สีมาในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ดีขึ้น เร็วยิ่งขึ้น จะต้องทำยังไงบ้าง เราจะเข้าใจว่าเราสามารถใช้สีในการเจรจาธุรกิจต่างๆได้ นอกเหนือจากนั้นเราเข้าใจเรื่องของการ mix and match เวลาที่เราอะ mix and match สีได้ดีขึ้นนะคะ เราจะเป็นคนที่น่าค้นหามากยิ่งขึ้น approachable คือน่าเข้าใกล้มากขึ้น แล้วเราอ่ะจะเป็นคนที่ดีลอะไรหรือว่าคุยอะไรง่ายๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายแล้วก็เร็ว แล้วเราจะเข้าใจอ่ะเรื่องของการ match print ด้วย พวกลายต่างๆในตัวของเราอะค่ะทำไมเราซื้อเสื้อผ้าบางตัวมาแล้วไม่เคยได้ใส่เลย เพราะว่าลายต่างๆเหล่านี้มันไม่เข้ากับเรา จะดูได้จากไหนว่ามันเข้าหรือไม่เข้า รูปหน้าภาษาท่าทางทุกอย่างเลยอะ เรียนรู้เรื่องของ personal branding เรียนรู้และเข้าใจในเรื่องของทฤษฎีการใช้ทฤษฎีสี ทฤษฎีหุ่น ทฤษฎี anatomy ของเรา หรือทฤษฎีของ Style Analysis มาเพื่อทำให้ตัวเราอะชัดเจนขึ้นจริงๆ ยังมีลึกและก็กว้างไปกว่านั้นมากนะคะ ในเรื่องราวของ Image Consultant วันนี้ Image Consultant เนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่ทั่วโลกยอมรับ Image Consultant นะยังเป็นอาชีพที่ช่วยคนเยอะมากนะคะ ช่วยให้เขาตกตะกอนให้เขามี self-esteem กับตัวเองมากขึ้น Image Consultant ช่วยให้คนแต่ละคนไปต่อได้ในทุกๆมุม ช่วยคนหายเป็นโรคซึมเศร้าได้ จากการที่ลุกขึ้นมาทำดีแล้วก็แต่งตัวสวย ช่วยให้คนเนี่ยได้งานได้เงิน แล้วก็เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมได้ เพียงแค่เข้าใจ Image เท่านั้นเองอะเพราะฉะนั้นเวลาเขาปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยนชีวิตตัวเองอะไปตลอดกาล เพียงแค่เราเข้าใจที่ปรึกษาภาพลักษณ์นะคะ เลือกคนที่เป็นอาจารย์ หรือเลือกศิษย์ที่มีอาจารย์ เลือกคนที่ certify มา แล้วเราจะรู้เลยค่ะว่าแค่เราเจอ Image Consultant เพียงคนเดียวอะก็เปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต แค่เราใส่สีที่ใช่ชีวิตของเราอ่ะก็ไม่อับอีกต่อไป แค่วันนี้เรามีสไตล์ที่ถูกต้อง เราอ่ะก็จะโดดเด่นเจิดจรัสมีออร่า ชีวิตเนี้ยเพียงแค่ชีวิตเดียวนะ เกิดมาทั้งทีอ่ะเอาดีให้ได้ เกิดมาทั้งทีอ่ะประสบความสำเร็จให้ได้ ไม่ต้องให้ใครๆเห็นหรอก ให้ตัวฉันเองเนี่ยแหละเห็น ถ้าจะใช้บริการ Image Consultant ใช้คนที่ใช่ ใช้คนที่ถูกต้อง เพราะเราเจอเขาแค่ครั้งเดียว มันก็เปลี่ยนชีวิตไปทั้งชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นเลือกให้ดี นี่คือโอกาสในชีวิตของเรา ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan